สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อั้น จะมารีวิวกับตัวนี้นะจ๊ะกับโยเกิร์ตพร้อมดื่มนะครับ ดัชมิลล์กู๊ดดี้ นะครับก็จะมีสองรสชาติด้วยกันนะครับกับสีส้มนะครับตัวนี้ก็เขียนว่าเป็นรสส้มนะครับแล้วก็มีวิตามินซีบวก zinc นะจ๊ะส่วนตัวสีเขียวนะครับก็จะเป็น mixed fruit นะครับนั่นก็คือผลไม้รวมนะครับบวกไฟเบอร์ใยอาหารนะครับเดี๋ยวจะลองชิมว่าจะเป็นยังไงกันบ้างครับแต่ก่อนกินนะจ๊ะมีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะครับในนี้นะครับมีผลิตภัณฑ์จากนมดังนั้นใครแพ้นมก็หลีกเลี่ยงนะจ๊ะส่วนในเรื่องของน้ำตาลนะครับตัวที่เป็นรสส้มเนี่ยได้มาสิบสามกรัมนะครับส่วนตัวสีเขียวนะครับที่มันเป็นรสผลไม้รวมได้มาสิบสี่กรัมนะครับตัวสีเขียวจะมีน้ำตาลมากกว่าหนึ่งกรัมนะครับผมนี่จ้า ตามคอนเซ็ปต์นะจ๊ะนี่นะครับเดี๋ยวมาดูเทียบกับสีเขียวนะครับที่มันเป็นผลไม้รวมนะครับ mixed fruit นะจ๊ะ แกะมาจ้าปึ๊บอ่า อ่ะสีเขียวก็มีความขาวๆเขียวๆนะครับเออนะจ๊ะ ไม่ได้ขาวล้วนนะนี่มีความขาวๆเขียวๆอันนี้ก็ขาวส้มนิดนึงนะจ๊ะโอเคคราวนี้ดมกลิ่น ไอ้ตัวนี้นะครับไอ้ตัวสีเขียวนะที่เป็น เนี่ยผลไม้รวมก็จะมีผลไม้รวมมานะครับไอ้ตัวเนี้ย มันมีกลิ่นส้มที่ไม่ใช่โยเกิร์ตส้มอ่ะมันเหมือนกับว่า กลิ่นส้มมันยังไม่ค่อยเนียนเหมือนกับตัวอื่นนะครับมันมีกลิ่นส้มแบบอะไร ยาน้ำเด็กที่มันมีกลิ่นส้มอ่ะมันไม่ให้มันน้ำส้มไงโอเคครับเดี๋ยววันนี้ชิมรสชาตินะครับว่าสองตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างอาจารย์ เขาบอกนะครับว่าเฮ้ยค่อนข้างจะทำได้ดีทั้งสองตัวนะครับก็คือว่าทั้งสองตัวเนี้ยมันเป็นโยเกิร์ตพร้อมดื่มอ่ะอย่างแรกคือมันแตกต่างจากโยเกิร์ตพร้อมดื่มยี่ห้ออื่นคือ มันไม่ค่อยมันตัวนี้นะครับเพราะว่าเนี่ยว่าแล้วเชีย คือพอมันไม่ค่อยมันเนี่ยมันก็ได้แบบความรู้สึกแบบลอยๆอ่ะถ้าเกิดมันเป็นโยเกิร์ตยี่ห้ออื่นที่มันแบบใส่ความเข้มข้นและน้ำตาลเยอะๆนะมันจะรู้สึกแน่นๆนะครับไอ้นี่แบบว่าเฮ้ยโอเคนะไม่ได้หวานอะไรมากด้วยนะครับก็หวานกำลังพอดีแล้วก็ตัวรสส้มเนี่ยได้ความเป็นโยเกิร์ตส้มที่มีความเป็นส้มอ่อนๆออกมานะครับแล้วก็ทั้งสองตัวนี้เหมือนกันไงคือแบบว่าไม่ได้ใส่น้ำตาลเยอะงั้นความแน่นมันจะน้อยลงนะกินแล้วมัน จะ ไม่ไม่จางๆนะมันมันรู้สึกลอยๆนิดนึงอ่ะแล้วก็ตัว ของไอ้เป็นเนี่ย mixed berry ก็เหมือนกันนะครับก็แบบได้รสชาติที่แบบอะไรพอใส่น้ำตาลน้อยรสชาติมันจะไม่แน่นไม่อัดแน่นมากนะครับไม่ไม่ไม่มีความมันเยอะมันก็ได้รสชาติแบบลอยๆนิดนึงอ่ะก็โอเคค่อนข้างเยอะดีนะครับดังนั้นเนี่ยมันมีความแตกต่างจากยี่ห้ออื่นก็คือว่า ยี่ห้ออื่นถ้าเป็นโยเกิร์ตพร้อมดื่มมันจะมีความมันมากกว่านี้อันนี้ความมันของมันเนี่ยจะน้อยกว่านะครับส่วนรสชาติก็โอเคครับหวานกำลังพอดีแล้วก็ในเรื่องรสส้มเหรอ ก็ได้ส้มอ่อนๆแล้วก็ในเรื่องของผลไม้ก็ได้แบบผลไม้อ่อนๆดังนั้นเนี่ยที่ต่างกับเจ้าอื่นคือมันมีความมันน้อยกว่าแล้วก็แบบว่ามีความเป็นรสผลไม้ออกมาทั้งส้มและผลไม้รวมที่น้อยกว่าเฮ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าอ่อนกว่านะครับอ่อนกว่านิดนึงนะครับในเรื่องความหวานหวานน้อยกว่าแต่ในเรื่องของความที่เป็นรสที่เป็นส้มกับผลไม้รวมเนี่ยอ่อนกว่านะครับโอเคครับเราจบการรีวิวคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับรวมถึงใครอยากสนับสนุนพี่นะจ๊ะมีช่องทางธนาคารออมสินขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับหรือสามารถสมัครเป็นสมาชิกในช่องเมียนได้ครับโอเคครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า